อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กูนะครับนั่นน่ะอันนี้กูอยู่นี่ครับพี่ map นี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวปลอมทำงานได้ดีมาก เชี่ยตัวปลอมแม่งทำงานดีมากแบบนี้เพราะว่ามันเนียนนะครับผมบอกเลยมันเนียนโคตรนะครับสุดยอดนะครับต้องอย่างนี้สิวะน้องแกนะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมึงจะตัวปลอมล้วนไม่ได้นะมึงตัวปลอมล้วนเลยอย่างนั้นเหรออาด่าตัวปลอมล้วนปะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีสตรีมทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะสตรีมเกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
ช็อตนี้นี่มันต้องเป็นคลิปซะแล้วมันต้องเป็นคลิปซะแล้วนี่มันคาเคบูชิโนะจุดสื่อนี่หว่าเอ้ามีคนลงเทนเทนเหมือนกันด้วยโอเคจัดไปเลยน้องเด็กๆมายืนเรียงกันนี่มามาเร็ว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 ทำเป็นคลิปเร็ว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 ยืนเรียงกันยืนเรียงกันมาเร็ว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 เออเออไอ้ยังยังอีกยังอีกมึงอ่ะเอาเอาให้ตรงเพื่อนดิเอายังอีกยังยังยังไม่ตรงไม่ตรงอ่ะยังยังยังอีกเออนี่แหละและนี่คือตำนานนะครับผมคนอื่นไม่ได้เล่นฮะช่องนี้ชื่อช่อง Rik Time ใช่ไหมมันก็ต้องมีแต่ Rik สิวะโอ้นี่มากันแบบเป๊ะทุกคนเลยนะครับเสื้อผ้าหน้าผมกางเกงรองเท้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมอนหลุดไอ้เหี้ย ผมลงตัวตังเลยดีกว่านะผมว่าเด็กๆเนี่ยเขาน่าจะไอ้นี่เราได้แล้วนะฮะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เราอัดคลิปอยู่นี่หว่าเฮ้ยเราอัดคลิปอยู่เฮ้ยเราต้อง energy มันต้องตึงตังคอละครังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีหน่อยเนี่ยผมซึ่งมอเลือดห้าร้อยแล้วนะฮะเอ่อตอนนี้เรากำลังถ่วงเพื่อนอยู่นะฮะโดยการอัพตัวเงินแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเอาตัวเงินมาไว้ตรงนี้เลยวะเนี่ยเหมือนโดนในประเทศนะฮะเหมือนรอบนี้จะมีน้องเวลหนึ่งมาด้วยนะครับเนี่ยเอาไอ้เหี้ยวิ่งสับกันเอาอันนี้เวลเจ็ดเอาเวลเจ็ดกับเวลหนึ่งเย็ดเคเจริญแล้วมึงมึงแบกก็ด้วยนะไอ้เวลสามแปดเนี่ยนะฮะมึงไม่ได้ยังไงเวลสามแปดวะอ่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราเอ่อเรียกได้ว่ารออัพตัวเงินเรานะครับผมเดี๋ยวหลังๆนี่เดี๋ยวเราแบกได้นะเรามีตัว damage อยู่ไปเอามาม่ามาเมื่อกี้กูขอแดกแป๊บ เหี้ย ร้อนที่ผายผมไม่เคยเห็นใครใช้โอบิโตะเลยนะครับ มึงแค่เตะแค่นี้นะมึงไม่ส่งก็เป็นโอบิโตะเลยนี่หว่าโถเอ้ยมึงแม่งกระจอกว่ะโอบิโตะฮะคือผมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราไม่สามารถดูได้ว่าตัวละครที่วางเนี่ยมันเป็นของใครได้นะแต่ผมชอบที่ว่ามันสามารถดู rank การโจมตีของตัวละครคนอื่นได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับดูโอบิโตะโอ้ค่อนข้างแคบเลยนะเออมันเหมือน All Star นะที่แบบว่าอ่ะเราเอาไปจี้เนี่ยเราจะรู้ว่าอ่า range มันเท่าไหร่นะแต่เราไม่รู้จริงๆไงว่าเฮ้ย range จริงๆมันเท่าไหร่อย่างซิดาเดงเนี่ยมันเขียน range อยู่ว่าสิบสองใช่ไหมเออแล้วก็กะไม่ถูกไอ้เหี้ยสิบสองมันเท่าไหร่วะใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยพอเรากดในเกมนี้นะเห็นไหมฮะคือเราสามารถดูได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันเท่าไหร่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากของเกมนี้มันก็มีข้อเสียเยอะนะครับเกมนี้นะครับก็มันเพิ่งเปิดมานะฮะมันก็อย่าเพิ่งไปเอาอะไรกับมันมากเลยเล่นอยู่ดีๆมีคลิปเออใช่นะครับผมไม่ได้ตั้งใจถ้ามันมีคลิปเลยนะฮะแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งตัวปลอมแม่งเข้าได้เล่นหมดเลยมันคือเซิร์ฟกูได้คนออกใจเยอะนะฮะแต่คนที่เข้าได้นี่กลับเป็นตัวปลอมหมดเลยซะอย่างนั้นนะเกมนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง slow life หน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมัน All Star นะฮะเออเนี่ยมอนเลือดแค่พันสองเนี่ยผมว่าก็กระอักกันแล้วนะฮะเออเนี่ยดูดินารูโตะตัวนี้วิ่งมาชนโง่ๆเนี่ยเลือดแม่งแค่สิบหกเองนะฮะมึงทำ damage ได้แค่นั้นน่ะนารูโตะอ่ะผมว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องปิด effect skill เลยก็ได้นะเพราะว่าเอฟเฟกมันไม่ได้เวอร์เหมือน All Star นะเออคือ All Star มันบ้าไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่เดี๋ยวเรารออัพเอ่อคุณลุงนะผมมันก็เข้าใจทำนะ <laughs> คือคือลุงเอามาขายราเมงแม่งก็คือเอามาขายราเมงเพื่อเอาตังค์เป็นตัวปั๊มตังค์อะไรเงี้ยนะซึ่งมันมี skin ด้วยนะมันมี skin แบบว่าเอ่อที่มันเป็นราเมงหกวิถีอ่ะนะครับผมเออนะแม่งเท่มากเลยนะกูอยากได้ชิบหายเลยซึ่งตัวที่ผมเอามาในเกมนี้นะฮะก็จะมีซึนาเดะนะครับมีเทนเทนนะครับผมมีฮินาตะนะครับแล้วก็ลุงราเมงเรานี่เองนะครับผมสล็อตต่อไปเนี่ยมันเวลสี่ห้านะฮะเรายังเปิดไม่ได้เนาะเออนะครับผมซึ่งจริงๆผมแนะนำนะสำหรับมือใหม่นะครับตัวสี่ดาวที่ควรจะมีเนี่ยก็คือเทนเทนนะครับผมคือมันเป็นตัวที่ผมมองว่ามันเล่นต้นเกมได้ดีนะครับผมเพราะว่าเออ range มันค่อนข้างกว้างนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นี่นะครับโอ้โห range กว้างโคตรพ่อโคตรแม่กว้างเลยนะครับผมแล้วมันเป็นตัวที่เอ่อยืนบน high ground ด้วยนะครับมันสามารถยิงลงมาได้นะครับแล้วก็ range ของมันจะเป็นกรวยด้วยนะครับผมซึ่งอันนั้นจริงๆมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่ามันยิงไกลนะครับแล้ว cooldown ไม่นานด้วยนะครับและ damage ก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะส่วนไอ้พวกมึงสี่ตัวเนี่ยนะฮะจบรอบนี้ไปมึงให้คนอื่นเขาเล่นบ้างนะไอ้เหี้ยคือคนอื่นเขาเข้ามาเขาอยากเล่นเว้ยเออมึงจะมาแย่งเขาเล่นหมดไม่ได้แล้วกูแบนออกเซิร์ฟเลยเนี่ยมึงเห็นปุ่มบล็อกนี่หรือเปล่า อืมปุ่มบล็อกเนี่ยจะทำให้ชีวิตแกเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลไงเข้าใจไหมนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากินแรงเพื่อนล้วนๆเลยนะฮะคือมอนก็เรียกได้ว่าเดินกันมาก็เริ่มจะหลุดกันแล้วนะครับผมมึงต้องสร้างตัวหลังบ้านไว้ด้วยนะไอ้เชี่ยนี่หลุดนะฮะเลือดเลือดเลือดพันหนึ่งเข้าบ้านไม่ได้นะฮะเข้าบ้านเลือดเราห้าร้อยนะฮะเออไม่ถึงด้วยนะฮะสี่ร้อยกว่าเดี๋ยวกูแดกน้ำก่อนแดกน้ำเหี้ยแดก แดกมาม่าเหี้ยแดกน้ำจนเพลินเนี่ยนานๆทีจะมีแดกมาม่าลงคลิปบ้าง โอเคเราอัพอันนี้ไปโอเคอัพเต็มสองตัวแล้วเดี๋ยวเราต้องเริ่มวางเอ่อตัวหลังบ้านแล้วนะผมอาจจะส่วนใหญ่ผมจะวางฮินาตะไว้ประมาณโซนนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เน้นแบบว่าจังหวะที่มันบวกเอานะครับนี่เอาผมวางไว้หลังก้อนหินนี่เลยแล้วกันนะอัพไปเลยนี่ประมาณนี้นะครับฮินาตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็โอเคนะเออนะครับคือตอนนี้ในเกมนี้มันตัวไม่เยอะมากนะครับมันก็อาจจะแบบว่าเออค่อนข้างที่จะหาตัวเก่งๆยากนะครับเออตัวที่ผมพูดมันอาจจะไม่เก่งในสายตาน้องๆก็ได้นะครับแต่ว่าตัวกูมีแค่นี้ไอ้เหี้ยเออนะครับอันนี้ผมมีนารูโตะสี่ดาวซึ่งนารูโตะสี่ดาวก็ดีนะครับมันสามารถกด buff เร่ง damage ได้แต่ว่าเอ่อ All Star ไม่มีฮินาตะนะฮะแต่เกมนี้มีนะฮะกูก็เลยเอาลงมานั่นเองพี่วางฮินาตะตรงหมู่บ้านนะครับก็ดีไงคือใจเย็นก่อนนี่ตอนนี้กูเนี่ยสายเกาะเด็กแดกนะครับผมกูให้เด็กแม่งวางตัวให้เต็มที่เลยเออตอนแรกเดี๋ยวกูก็วางตัวตังไงเออให้เด็กเขาแบกกันก่อนไงเออเดี๋ยวกลางๆละเลดเดี๋ยวพี่แบกเองเนี่ยเห็นไหม damage ตอนนี้นี่ผมที่ท้ายนะครับแต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันก็จะเป็นที่หนึ่งแล้วไงเออนะครับผมซึ่งตัวเงินถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันวางได้สี่ตัวนะครับนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารออัพคุณลุงราเมงเราก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะไอ้หน้าตาตัวนี้เนี่ย damage ประมาณเจ็ดร้อยนะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มอยู่เนี่ยผมแล้วคือ damage มันวงกว้างมากๆนะครับมันสามารถทำ damage ได้ใช้ได้เลยตัวเงินเราเต็มเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเกมต่อๆไปจะสบายเลยนะครับน้องๆก็ค่อยไปอัพตัวตังกันตอนนั้นแล้วกันนะตรงตรงนี้ยังไหวใช่ไหมโอเคยังยังยังพอไหวนะฮะไอ้เหี้ยเด็กๆใน YouTube อย่าเพิ่งด่ากูนะเออนะครับผมเพราะว่าเออผมสายเน้นตัวตังก่อนเสมออยู่แล้วนะครับอ่าซึ่งอันนี้ไม่ใช่บ้านกูไอ้สัตว์บ้านกูอยู่นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งวางติดกับกูเลยโอเคมาตอนนี้ตัวเงินเราเหมือนจะเต็มแล้วมั้งเนี่ยต่อจากนี้เดี๋ยวเรา จะต้องเริ่มวางฮินาตะแล้วนะครับแกคิดจะเข้าบ้านหมู่บ้านโคโนฮะของฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โอ้เฮียมึงอะไรเดี๋ยวมึงมาเอาหมอกอะไรตรงนี้ไอ้สัตว์เออฮินาตะไว้ตรงนี้เลยนะฮะน่าน่าจะได้อยู่มั้งนะไหวไหมนะไอ้ชิบหายกูเสียววะเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยววางไว้นี่ด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะมันทำ damage ไอโซนแบบทางโค้งทางโค้งอะไรเงี้ยนะครับพอทำได้ก็ทำทำแม่งไปเถอะนะโอเคแล้วตรงนี้เนี่ยเราวางฮินาตะสักสองตัวไปดิผมรู้สึกว่า เริ่มแรกเกมอ่ะเนี่ยแล้วก็อัพตัวเงินก่อนเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับคือมันทำให้มอนเนี่ยมันหลุดมาข้างหลังเยอะขึ้นนะครับแล้วเราก็จะพะวงไงเออคือปกติเนี่ยผมจะวางด้านหน้าให้เต็มก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเริ่มอัพตัวตังค์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมวางเทนเทนแล้วกันนะเราจะได้แบบแบ่งเบาภาระมอนที่อยู่ข้างหลังบ้างนะครับที่ผายนะครับมันจะได้ทอเลือดกันไปหน่อยนึงตรงนี้ก็ลุ้นให้มันไหวแล้วกันนะฮะเออเลือดที่เยี่ยนี่สี่พันนะฮะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยยังไงกันนะยังไอ้เหี้ยมันมันมีแววไม่ไหวนะเลือดละเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยก็เข้าบ้านไม่ได้นะโอเคไหวอยู่ฮะผมว่าเราต้องเริ่มมาอัพตัวหลังแล้วไอ้เหี้ยกูว่าเกมนี้โดนเด็กใน YouTube ด่าได้เลยอันนี้คือเป็นการเล่นที่ผมลองลงตัวตังหมดก่อนเป็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนนะครับส่วนใหญ่ผมจะลงตัวตีก่อนนะผมลองแกล้งวางที่หน้าต่างตัวดิ อ่าวางได้นะฮะงั้นกูอัพไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ากูวางเยอะๆเลยฮะแถวนี้นะครับผมมันจะได้คุ้มนะครับเพราะตรงนี้มีทางโค้งนะครับอ่านี่ทางโค้งปั๊บวางไปเลยอ่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมซึนาเดะนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็อัพไปให้เต็มเลยนะครับซึนาเดะเนี่ยมันจะมี buff ด้วยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มี cooldown บอกนะครับผมผมรู้สึกว่านี่คือข้อเสียนะครับคือ cooldown มันมีบอกตรงนี้แหละว่าหกสิบวิใช่ไหมแต่พอเราใช้เนี่ยนะครับมันเอ่อเรียกได้ว่า มันไม่มีแบบหลอดแบบวูบวูบแบบแบบเฮ้ย skill กูพร้อมใช้แล้วอะไรเงี้ยเหมือนมึงต้องมานั่งกะเองนะผมไม่รู้ว่าเกมแก้หรือยังนะอ่าเดี๋ยวเราปรับ target เป็น last ด้วยนะครับมันจะได้ตีทางอันนี้ได้นะฮะ โอเคตรงนี้ยังไงวะเนี่ยเฮียแม่งรู้สึกว่ามันตึงๆไงไม่รู้ว่ะมันตึงเปรี้ยมันตึงเปรี้ยนะฮะอ่าเดี๋ยววางซูดาเดะตรงนี้ด้วยได้ไหมเชี่ยวางไม่ได้ว่ะชิบหายละโอ้ยมึง skill อะไรกันเอาวางตรงนี้แล้วกันนะเอาวางนี่เลยแล้วกันอ่าอัพเต็มไปนะฮะคือตอนนี้มีตังค์เยอะนะฮะแต่จะแพ้แล้วนะฮะจริงๆผม buff ซูนาเดะตัวนี้ไปเลยก็ได้นะไหนๆตังค์เราก็เยอะแล้วนะครับอ่ะใส่ไป ห้าพัน โอเคเดี๋ยวผมตอนนี้ซูนาเดะของเราโกรธแล้วนะฮะเนี่ยดูฮะหน้าเนี่ยเขาเบ่งตึงมาเลยนะผมคือซูนาเดะเนี่ย skill ของเขานะครับก็คือเราสามารถให้เงินแกไปเล่นพนันได้นะครับผมคือถ้าเล่นชนะเนี่ยเราจะได้เงินตรงนั้นแล้วก็บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรางวัลนะครับผมแต่ถ้าแพ้เนี่ยนะครับตัวซูนาเดะเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นนะผมวันนี้เรียกว่า buff ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างโหดอยู่นะ skill นี้โอเคเอาตรงนี้เออปุ๊บคือซูนาเดะก็เป็นห้าดาวอีกตัวหนึ่งที่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ผมว่ามันค่อนข้างอยู่ที่ดวงด้วยนะครับคือถ้ามึงเสือกแบบจังหวะสำคัญมึงต้องการที่จะ buff เนี่ยแต่ว่ามึงไม่ได้ buff เนี่ยนะฮะเสือกได้ตังค์แทนเนี่ยชีวิตมึงก็จะพังนะฮะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราใส่เออแต่ว่ามัน buff ได้ทีละตัวนะครับคือถ้าสมมติผมวางซูนาเดะไว้ครบแล้วนะครับแล้วผมไป buff ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเราไม่สามารถ buff อีกตัวหนึ่งได้ไม่มีใครมีจิระยะเลยวะคือจิระยะมันสามารถเอ่อทำให้ตัวมันวิ่ง slow ได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราวางเทนเทนไว้เต็มเลยแล้วกันนะฮะอย่างน้อยแบ่งเบาเพื่อนๆนะครับอ่าตอนนี้วางไม่ได้แล้วนะฮะเอาละนะครับตอนนี้เราก็ค่อนข้างเข้าสู่ late แล้วนะฮะเออคือ late ของเกมนี้นี่สิบสี่ wave สำหรับกูถือว่า late แล้วนะฮะตอนนี้นี่ก็ต้องมาดูกันว่า damage ที่เราทำเนี่ยมันจะพอหรือเปล่านะครับผมว่าโซนหลังเรายัง chill อยู่นะ เพราะฉะนั้นซูนันเฮียเอ้ยแม่งคือ แม่งโคตรยากเลยสัตว์เดี๋ยวกูวางตรงนี้แม่งเลยกูไม่สนใจแล้วเหี้ยคือเลน skill มึงจะเป็นกลวยหรืออะไรก็ช่างแม่งมึงละนะตอนนี้กูวางมั่วเลยแล้วกันนะเอออ่ะกูวางทางเข้าบ้านด้วยอีกหนึ่งอ่ะเหี้ยกูไม่สนใจแล้วใครจะว่ายังไงตอนเนี้ยนี่มึงจะเข้าหมู่บ้านโคโนฮะเหรอมึงผ่านโฮคาเงะรุ่นที่ห้าไปให้ได้ก่อนอ้าว max unit แล้วนะครับ จบ นะฮะคือตัวกูมีดีแค่นี้แหละตอนนี้นะครับผมผมไม่มั่นใจว่าเสียงเกมมันจะดังมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามอนข้างในเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกำลังมอนตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วมีเงิน สี่พันสี่ร้อย นะครับเราใส่ไปเลย สี่พัน ป๊าบอ่า อันนี้พนันแพ้นะฮะสุดเด็กกูโกรธแล้วเนี่ยแดก มาม่าแป๊บไอ้สัตว์ โอเคครับตอนนี้ สิบหก wave แล้วนะครับผมมอนนี่หลุดมาแนวหลังหมดแล้วนะฮะคือแนวหน้าตอนนี้ทำ damage ได้โคตรน้อยเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละมันก็จะประมาณนี้นะเทนเทนมันเป็นตัวต้นเกมอะจริงๆรอบนี้เนี่ยผมลงผิดด้วยนะครับผมควรจะลงเทนเทนตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับแล้วค่อยไปโฟกัสกับตัวเงินเนาะเพราะการที่ผมโฟกัสกับตัวเงินอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับกว่ากูจะ up ตัวเงินสี่ตัวเต็มเนี่ยคือมอนมันหลุดมาฝั่งข้างหลังหมดแล้วนะครับเนี่ยเลือดมันขึ้นหมื่นกันหมดแล้วนะครับเทนเทน damage เนี่ยมันตันอยู่แค่ประมาณเจ็ดร้อยเองนะครับผมคือมันไม่สามารถที่จะตีมอนพวกนั้นให้มันเลือดลดจนตายเลยแล้วไงเออนะครับผมแต่ก็ดีนะที่ทีมรอบนี้เนี่ยสามารถแบกจนมาถึงตอนนี้ได้นะครับผมผมใช้ skill กับซึนาเดะตัวนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะกูใส่ให้เลยหมดตัวไป all in นะฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยใส่ไปเลยเย้นะครับผมคือเวลาเราใช้ skill นี้เนี่ยเราแอบแอบคิดนะครับแอบแอบ ตั้งคำถามแอบแอบสงสัยแอบแอบคาดหวังว่ามันจะต้องพนันแพ้เออเพราะถ้าเราพนันแพ้เนี่ยเราได้ damage นะครับเนี่ยตอนนี้ damage มันจะอยู่ที่ สองพันสามสิบ นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มี buff เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะฮะโอ้คือ damage นี่เบิ้ลมาตั้งเท่าหนึ่งนะฮะเนี่ยตัวนี้ damage ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมแต่ว่าตัวที่ใช้ buff เนี่ย damage แม่งมัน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 จะค่อยๆลดนะผมเมื่อกี้มัน สองพัน ใช่ป่ะตอนเนี้ยมันลดเออมันก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับแต่ว่า damage ที่ได้มามันก็คุ้มไงเออคือตอนนี้เนี่ยตัวผมลง up เต็มหมดแล้วนะครับระวางตัวอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยอะระวังซึนาเดะก็ไม่ได้อะวางเทนเทนอะวางบน high ground ก็วางไม่ได้นะครับวางฮินาตะก็ไม่ได้นะครับผมวางอะไรไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็เอาตังค์มาทุ่มกับตรงนี้เลยนะก็หวังว่ามึงจะไม่พนันชนะแล้วกันนะแดกน้ำก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเยดโดมึงมาวางลุงราเมงอะไรตรงนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ย wave สิบแปดนะครับทุกอย่างเริ่มตึงแล้วนะฮะคือไอ้เจ้านารูโตะที่ damage เจ็ดสิบสี่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วนะตอนนี้คือเลือดมอนตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ประมาณ สามหมื่น สองหมื่น นะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตึงเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู damage โซนหน้ากันเทนเทนกูเนี่ยยิงแทบตายนะฮะเลือดแม่งลดหนึ่งในสิบอะอะต่อมานะฮะเดี๋ยวเราอ่า up ต่อเลยนะครับซึนาเดะจ๋านะฮะเอาไปหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ อย่าชนะนะเออตังค์หมดพอดีคือผมว่ามันจะโหดกว่านี้มากเลยนะถ้าเราสามารถ buff ซึนาเดะได้ทุกตัวพร้อมๆกันนะครับคือ damage แม่งจะคือแบบมหาศาลมากเลยนะแดกมามากอีกรอบหิวนะดึกงี้ก็หิวแหละนะฮะ เนี่ยตอนนี้มอนเลือดเฉลี่ยอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม สามหมื่นเจ็ดพัน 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 หมดเลยนะฮะแม่งอย่างกับโคนกันมาเพื่อนๆดู damage ของผมซะก่อนสิครับโอ้เรียกได้ว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านนะครับผมเนี่ยไอเด็กตัวปลอมเหรอเนี่ยมันมีใครสู้กูได้บ้างฮะมันไม่มีเออนะครับผมเด็กบอกไอสัตว์เด็กกูสาแบกมึงต้นเกมนี่มึงพูดอย่างงี้กับกูวะฮะพูดกับกูอย่างงี้อ่ะนะฮะเดี๋ยวเรา buff ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะใส่ไปหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะครับผมใส่ไปเลย damage ตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าเออแต่เหมือน damage มันจะไปได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะครับผมก็คืออยู่ได้เท่านี้แหละมันมันเริ่มที่จะหลุดมาข้างหลังเรื่อยๆแล้วนะครับผมคือข้างหลังนี่เรียกได้ว่าต้องเป็นกำลัง damage หลักนี่เรามา wave ยี่สิบกันแล้วนะครับโดยที่เอาจริงๆแล้วเรายัง chill อยู่นะสถานการณ์แบบนี้นี่ถือว่ายัง chill อยู่นะฮะ เออนะครับเรียกได้ว่าดีเลยนะครับเนี่ยกูดูที่เทนเทนกูทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเทนเทนเราก็ ลดเลือดมอนมาได้นิดนึงนะผมซึ่งนิดนึงจริงๆนะคือเล่นวางเทนเทนซะแบบ full option แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีซินเดตตรงนี้นะครับสองตัวนะครับแล้วก็มีโอโลคือจุดไหนที่มี damage กระจุกตัวกันเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้วางจิระยะนะครับผมเพราะจิระยะเนี่ยจะมีความ slow มอนอยู่นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยเนี่ยถ้าสมมุติเราเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยนะครับเราปลดช่องมาได้อีกช่องนึงเนี่ยนะครับผมว่า damage เราน่าจะขึ้นไปกว่านี้ได้อีกคือเกมนี้เนี่ยไอหน่วยที่เอาไว้เปิดแพ็คสุ่มต่างๆเนี่ยมันคือ fish cake นะครับซึ่งมันคือลูกชิ้นปลานะครับผมเออมันพูดลูกชิ้นปลามันก็แปลกๆนะจริงๆพูด fish cake มันก็แปลกเฮ้ยเพื่อนวันนี้เราจะมาเปิดตัวในเกมเอ่อ Tower Defense Shinobi นะเราต้องใช้กี่ fish cake กันนะเราต้องใช้ลูกชิ้นปลาเท่าไหร่กันนะเนี่ยคือแบบฟังแล้วมันดูขัดขัดหูไงก็ไม่รู้นะถ้าจะเข้าหมู่บ้านก็ต้องผ่านเทนเทนไปได้ก่อนนะโอ้โหมันมันผ่านมาหมดเลยน้องเลยเนี่ยดูทีฮะใครๆก็ผ่านใครๆก็เมินเทนเทนเฮ้ยแต่เกมนี้ผมแนะนำนะเทนเทนถือว่าเป็นตัวที่ดีนะฮะไม่น่าเกลียดนะครับผมเออนะครับผมคือ range มันโคตรกว้างนะครับมึงมึงดูไอ้เหี้ย range มึงมีใคร range ได้เท่านี้บ้างอะอ่ะซูนาเดะเนี่ยอะเท่านี้อ่ะโอบิโตะอาจจะพอเทียบได้นะครับโอบิโตะ range สามสิบสองนะครับแต่ว่าเทนเทน range สี่สิบสองอะดิเออนะฮะโอโล range เท่าไหร่โอโลสามสิบสองมีใครอีกอะจิระยะเหรอจิระยะเนี่ยจิระยะ range แค่ยี่สิบสามเองครับฮินาตะ range สามสิบเนี่ยเห็นไหมนะฮะในนี้เนี่ยไม่มีตัวไหน range เกินเทนเทนเลยนะครับผมเนี่ยดูฮะแต่ว่ารูปแบบการโจมตีเขาเป็นกลวยนะครับมันอาจจะโดนไม่ได้ทุกตัวนั่นเองขออนุญาตแดกมาม่าอีกรอบหิวเหี้ย ก็เหมือนกูคุยมาตั้งนานนะแต่ว่า wave ตอนนี้เนี่ยเพิ่ง wave ยี่สิบสองเองนะฮะเออคือเกมมันช้ามากๆนะครับเกมนี้นะครับผมคือยี่สิบสอง wave เนี่ยใน All Star เนี่ยตอนนี้กูน่าจะสี่สิบ ห้าสิบ wave ได้แล้วนะตอนนี้นี่มอนเลือดอยู่ประมาณโอ้โหยัดโดห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดนะฮะโอ้โหจะหกหมื่นกันแล้วนะฮะเฮ้ยอ่าเรายังไหวอยู่ดิคือมอนมันยังไม่หลุดมาฝั่งข้างหลังโซนนี้เลยนะครับยังมี damage เยอะมากนะครับที่รอเขาอยู่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราลืมกด buff ซูนาเดะมาสักพักแล้วนะฮะเดี๋ยวกูใส่ไป สองหมื่นเลยอ่ะดูดิ damage มันจะไปเกิน สองพัน หรือเปล่าเนี่ย damage ซูนาเดะนะครับมันจะไม่ไปไกลกว่า สองพัน นิดๆแล้วนะครับผมนี่ขนาดเราเติมไปตั้ง สองหมื่น นะเนี่ยมาถึงตรงนี้เลือดก็เหลือหมื่นหนึ่งเห็นปะมันยังชิวอยู่เลยโอ้อุ้ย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 ไอตัวนี้แหละไอเชี่ยนี่แหละ เลือดหกหมื่นเนี่ยอ่ะนี่แหละมาละ ความสยองของเรานะมันได้มาถึงแล้วนะฮะนารูโตะวิ่งชนมันลูกเออเออเหลือสี่หมื่นเก้าแล้วอันนี้เนี่ยน่าน่าน่ากลัวแล้วนะเดี๋ยวรีบ buff ซูนาเดะตัวนี้ก่อนนะใส่เงินไปหมื่นสามมึงอย่าเพิ่งมาพนันชนะนะเลือดตัวนี้เหลือหมื่นเดียวเฮ้ยไหวหรือเปล่า ไหวไหมนะ เร็ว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 เออเล็กสี่พันเร็วเร็วนิดเดียวไอ้โอ้ยรอดว่ะเย็นเคโอแต่ยังไม่จบนะฮะเหลือตัวนี้อีกหมื่นแปดนะครับผมโอ้โหตอนนี้ทุกคนทุกคนต่างมุงดู เหล่าลิกตัวปลอมมุงดูตัวแท้งตัวนี้โอ้แต่ว่าไม่น่าไหวแล้วว่ะไม่ เออ เราจบกันที่เวฟยี่สิบสามนะครับ อันนี้คือสุดความสามารถของเราแล้วนะครับทุกอย่างได้กองรวมกันอยู่ตรงท้ายทุกคนได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วนะฮะก็ จบไปนะเออ